อัญมณีเป็นสิ่งที่สวยงามและน่าครอบครอง แต่เมื่ออัญมณีที่สวยงามมาพร้อมกับคำสาปที่ถูกร่ายไว้ คำสาปนี้จึงเต็มไปด้วยความหายนะ อันตราย และอาจก่อให้เกิดความตาย อัญมณีที่มีชื่อเสียงถึงความสวยงามและคำสาปที่เกิดขึ้นกับผู้ครอบครองนั้น คงหนีไม่พ้น Hope Diamond วันนี้แอดมินจะพาไปย้อนดูคำสาปของ Hope Diamond เพชรที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเพชรแห่งอาถรรพ์ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้ในตอน Hope Diamond เพชรแห่งความมรณะ ปริศนาเพชรต้องคำสาป เพชรโฮปหรือ Hope Diamond เป็นเพชรที่มีขนาดใหญ่มากถึง 45.52 กะรัต หรือเทียบเท่าน้ำหนักประมาณ 9.1 กรัม มีขนาดกว้าง 25.6 มิลลิเมตร ยาว 21.78 มิลลิเมตร และสูง 12 มิลลิเมตร โดยมีรูปร่างลักษณะเป็นรูปไข่ ด้วยความสวยงามและน่าดึงดูดของมัน พร้อมทั้งเป็นสีน้ำเงินที่ค่อนข้างหายากมากในโลกนี้ แต่สีน้ำเงินที่เรามองเห็นนั้น เกิดจากธาตุที่ชื่อว่าโบรอน ซึ่งเป็นธาตุที่มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวที่สูง แข็งและเปราะ ไม่ถูกกัดกร่อนด้วยกรดง่ายๆ โบรอนนี้จะมีปะปนอยู่ในเนื้อเพชรโฮป นอกจากความสวยงามและมูลค่าของเพชรโฮปแล้ว สิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกต่างรู้จักและพากันสนใจเพชรโฮปก็คือตำนานคำสาปของเพชรโฮป เรื่องเล่าขานของเพชรโฮปได้ถูกเริ่มต้นเมื่อปี 1668 โดยมีนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าชองแบปติสตาแวนิเย ซื้อเพชรสีน้ำเงินนี้ไปจากเหมืองโกลัวที่ประเทศอินเดีย แต่เดิมที เพชรเม็ดนี้มีขนาดที่ใหญ่กว่าขนาดปัจจุบัน โดยน้ำหนักเดิมอยู่ที่ 112 กับอีก3ส่วน16 กะรัต แต่ความเป็นมาก่อนจะมาถึงที่เหมืองโกลัว ก็ได้มีเรื่องเล่าของความเป็นมาของเพชรเม็ดนี้ โดยเริ่มจากว่าเพชรถูกขโมยจากพระเนตรของเทวรูปที่วัดริมแม่น้ำโคลรูในประเทศอินเดีย ซึ่งบ้างก็ว่าเป็นเทวรูปพระนารายณ์ บ้างก็ว่าเป็นเทวรูปของนางสีดาที่เป็นร่างของพระลักษณ์แปลงร่างลงมาจุติ แต่เมื่อเพชรถูกขโมยไป ทำให้เทพเจ้าไม่พอใจ จึงสาปแช่งมนุษย์ทุกคนที่ได้ถือและครอบครองเพชรเม็ดนี้ไว้ จะต้องพบกับความหายนะ แต่หลายคนคัดค้านถึงเรื่องเล่านี้ว่าไม่เป็นความจริง เพราะรูปร่างของเพชรสีน้ำเงินนี้ไม่เหมาะกับการเป็นอัญมณีที่เป็นส่วนหนึ่งของพระเนตรเทวรูป แต่ไม่ว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่นั้น คำสาปที่จะเกิดหลังจากนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว น่าสะพรึง และอันตรายมาก ต่อมาเมื่อนายชองบัพติสตาแวนิเยได้เพชรมาจากเหมืองแล้วนั้น จึงนำเพชรเม็ดนี้ขึ้นไปทูลถวายแก่พระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้นำแบรนด์หรูระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นแอร์เมส จีวองชี ดีออร์ เบลแมง หลุยส์วิตตอง คาทีเย ชาแนล รวมไปถึงซังโลรองอีกด้วย จนในสมัยของพระเจ้าหลุยที่ 14 จะมีเหมือนพิธีการในทุกๆเช้าสำหรับการเลือกเสื้อผ้า เครื่องประดับ รองเท้า ในสไตล์ที่แตกต่างจากเดิมจนกลายเป็นยุคสมัยของแฟชั่น โดยพระเจ้าหลุยที่ 14 มีความชื่นชอบในเรื่องของแฟชั่นอยู่แล้ว ทำให้นายตาแวนิเยได้นำเพชรสีน้ำเงินดังกล่าวไปถวายเพื่อให้พระองค์ยลโฉมความงดงามของเพชรเม็ดนี้ พระเจ้าหลุยที่ 14 จึงได้มีพระบัญชาให้ช่างเจียระไนเพชรออกเป็นจำนวน 14 เม็ดที่มีขนาดใหญ่ และส่วนที่เหลือจะได้เป็นเพชรเม็ดเล็กหลายเม็ดด้วยกัน พระองค์ได้เลือกเพชรสีน้ำเงินที่ได้มาขนาดใหญ่ที่สุด แล้วพระองค์ก็ได้ตั้งชื่อให้ว่า Blue Diamond of the Crown หรือเพชรมงกุฎสีน้ำเงิน ซึ่งต่อมาได้นำมาประดับไว้ที่สายสะพายอิสริยาภรณ์ของพระเจ้าหลุยที่ 14 และได้ตกทอดไปยังพระนางมารีอังตัวเนต ซึ่งเป็นพระนางที่ได้สมรสกับพระเจ้าหลุยที่ 16 จนเพชรสีน้ำเงินเม็ดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องอิสริยาภรณ์ของอัศวิน จนได้ชื่อว่า Order of the Golden Fleece แต่เมื่อปี 1789 ได้เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ในประเทศฝรั่งเศสขึ้น ทำให้เพชรเม็ดนั้นถูกขโมยไปพร้อมกับสมบัติหลายชิ้นของพระเจ้าหลุยที่ 16 และพระราชินีของพระองค์ ไม่เพียงเท่านี้ หนึ่งคนที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าหลุยที่ 14 ที่มีชื่อว่านิโคลัสฟูเก ได้ใส่เพชรสีน้ำเงินเนื่องในโอกาสพิเศษ แต่หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องบาดหมางระหว่างนิโคลัสกับพระเจ้าหลุยที่ 14 จนเลวร้ายถึงขั้นถูกเนรเทศออกจากประเทศฝรั่งเศสแต่ได้เปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิตแทน เขาติดคุกเป็นเวลากว่า 15 ปี มีหลายคนที่คิดว่าเขาคือ Man in the Iron Mask หรือชายผู้น่าสงสารที่ต้องสวมหน้ากากตลอดการติดคุกอีกด้วย แต่เรื่องราวของ Man in the Iron Mask นั้นยังมีผู้ที่ต้องสงสัยอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นฝาแฝดของพระองค์ ชู้รัก หรือทหารอีกหลายนาย แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปจนถึงปัจจุบันนี้ เวลาได้ผ่านไปกว่า 20 ปีที่ไม่มีใครได้พบเจอหรือมีข้อมูลของเพชรบลูไดมอนด์เลย จนต่อมาเมื่อปี 1812 ได้มีข่าวของเพชรสีน้ำเงินเม็ดนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง โดยได้พบบันทึกของพ่อค้าชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าแดเนียลเอเลียสัน ได้เขียนบรรยายถึงเพชรที่ตนได้ครอบครองอยู่ ซึ่งตรงกับลักษณะของเพชรบลูไดมอนด์ แต่ไม่ได้เขียนบันทึกว่าได้เพชรเม็ดนั้นมาจากที่ใดหรือได้มาอย่างไร ต่อมา พ่อค้าชาวอังกฤษก็ได้เสนอขายเพชรให้แก่ราชวงศ์อังกฤษ จนเพชรเม็ดนั้นได้ตกไปสู่เอลิซาเบธคอร์นิงแฮม ซึ่งเป็นสนมลับๆของพระเจ้าจอร์จที่ 4 ของราชวงศ์อังกฤษ พระองค์สวมเพชรสีน้ำเงินเป็นเครื่องราชตกแต่ง ระหว่างนั้นพระองค์ก็ได้ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย จากที่เคยมั่งคั่ง จนเกือบจะต้องทำให้ราชวงศ์อังกฤษณตอนนี้ล้มละลายลง จนพระองค์และนางสนมลับๆได้สวรรคตลงในเวลาไม่นาน แต่นี่ก็เป็นเพียงเรื่องเล่า ไม่ได้มีบันทึกแต่อย่างใด ต่อมาในปี 1830 นายธนาคารที่มีชื่อว่าแฮนรี่โฮปได้เป็นผู้ซื้อเพชรสีน้ำเงินเม็ดนั้นจากผู้ที่ไม่เปิดเผย เขาซื้อในราคาที่ค่อนข้างสูงมาก ถึง 65,000 ถึง 90,000 เหรียญสหรัฐ นายแฮนรี่ได้ตั้งชื่อเพชรเม็ดนี้ว่า Hope Diamond นับแต่นั้นมา โดยมีแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อเพชรสีน้ำเงินจากชื่อตระกูลอย่างโฮป เพราะตระกูลนี้เป็นตระกูลที่ได้ชื่อว่ารวยที่สุดในอังกฤษณตอนนั้น แต่นายแฮนรี่ก็เสียชีวิตลงหลังจากได้ครอบครองเพชรโฮปเพียงแค่ 9 ปีเท่านั้น เพชรโฮปจึงได้ตกทอดสู่รุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติของตระกูลโฮปมาจนถึงปี 1894 เป็นรุ่นของนายลอร์ดฟรานซิสโฮปที่ได้สมรสกับนักร้องสาวชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าเมโยเอ ซึ่งเมโยเอได้ใส่เพชรเม็ดนั้นออกงานอยู่บ่อยครั้ง ทำให้เห็นการปรากฏของเพชรโฮปอย่างแพร่หลายสู่สายตาประชาชนอีกครั้ง แต่ผ่านไปไม่นานนัก นายลอร์ดโฮปก็ได้ล้มละลาย จนทำให้เมโยเอหย่าจากลอร์ดโฮปในปี 1901 ลอร์ดโฮปได้ขายเพชรเม็ดนั้นให้แก่อดอล์ฟวีล และขายต่อให้แก่พ่อค้านักอัญมณีที่มีชื่อว่าไซมอนแฟรงเคิล แต่เมื่อผ่านไปไม่นาน บริษัทของนายไซมอนก็ได้เจอปัญหาครั้งใหญ่ทางด้านการเงิน จนทำให้บริษัทของเขาได้ล้มละลายลงเช่นกัน เหตุบังเอิญเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากการเสียชีวิต ปัญหาครั้งใหญ่ต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้ครอบครอง การล้มละลาย แต่ทั้งนี้เหตุบังเอิญนี้ยังไม่หมดลง เพราะเมื่อได้เปลี่ยนเจ้าของผู้ครอบครองแล้วนั้น ก็ยังมีหายนะที่เกิดขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็นเมื่อผู้ครอบครองคนถัดไปอย่างชาร์คคอลอดได้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย เจ้าชายอีวานคานิตอฟสกี้ได้ครอบครองคนถัดมาจากนายชาร์ก ซึ่งได้นำเพชรโฮปไปให้แก่คนรักของพระองค์ที่เป็นดาราละคร ที่มีชื่อว่าโลรองลาดูเอ แต่เหตุสลดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเจ้าชายได้ฆ่านางด้วยตัวเอง ก่อนจะเกิดการปฏิวัติและโดนหมายปองชีวิต และจบลงด้วยการถูกปลงพระชนม์ในปี 1908 เศรษฐีชาวตุรกีที่มีชื่อว่าเซลิมฮาบิบ ได้ครอบครองเพชรโฮปไว้ จึงได้นำมาถวายให้กับสุลต่านอับดุลฮามิดแห่งตุรกี แต่ชื่นชมได้ไม่นานนัก ก็ถูกทหารปฏิวัติจนต้องสละบัลลังก์ลง จนมาถึงปี 1901 ก็ได้ตกมาถึงไฮโซสาวชาวอเมริกาที่มีชื่อว่าเอฟลีน วอนแมคคลีน ในระหว่างที่เธอได้ครอบครองเพชรเม็ดนี้ เรื่องราวต่างๆที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเธอตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นในปี 1947 ลูกชายคนโตเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ในปี 1941 สามีของเธอได้เสียชีวิตจากอาการวิกลจริต ในปี 1946 ลูกสาวของเธอได้เสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาด และในปี 1947 เธอได้เสียชีวิตลง ซึ่งนับว่าเป็นเหตุบังเอิญที่น่าพิศวงอยู่ไม่น้อย และเป็นเรื่องที่น่าตกใจและใจหายมาก ตอนนี้ทางหนังสือพิมพ์ได้มีการทำข่าวถึงพลังและอำนาจของเพชรโฮปเกี่ยวกับคำสาป จนทุกคนได้ให้ความสนใจและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ต่อมา เพชรโฮปที่งดงาม ก็ได้ตกมาเป็นของนักอัญมณีระดับโลกอย่างแฮร์รี่วิสตัน ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ถูกขนานนามว่าเป็น King of Diamond หรือราชาแห่งเพชร แฮร์รี่ได้นำเพชรโฮปไปแสดงเพื่อหารายได้เข้าการกุศลอยู่นับครั้งไม่ถ้วน ก่อนจะมอบเพชรโฮปในปี 1958 ให้แก่สถาบันสมิธโซเนียน เพื่อเป็นของขวัญให้โลกและยังคงเก็บรักษาไว้ที่นี่จนถึงทุกวันนี้ แต่คำสาปของเพชรโฮปยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะก่อนจะมาแสดงที่สถาบันสมิธโซเนียน ยังได้มีบุรุษไปรษณีย์ผู้นำส่งเพชรเม็ดนี้ที่มีชื่อว่าเจมส์ทอดได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนต้องเสียขาไปหนึ่งข้าง ไม่เพียงเท่านั้น บ้านของเขายังถูกไฟไหม้จนหมดหลังอีกด้วย ในระหว่างที่เพชรโฮปได้อยู่ที่สถาบันสมิธโซเนียน ก็ได้มีนักวิจัยจำนวนหนึ่งได้นำเพชรโฮปมาวิจัยอยู่เสมอ ทำให้พวกเขาพบว่า เพชรก่อตัวมาจากใต้พื้นโลกที่ลึกลงไปประมาณ 145 กิโลเมตร หรือประมาณตึกสูง 48,000 ชั้นเมื่อพันล้านปีก่อน นับว่าเป็นระยะทางที่ลึกมาก และใช้ระยะเวลาที่เยอะมากเช่นกัน จากนั้นเพชรสีน้ำเงินก็ได้ขึ้นมา ผ่านปล่องภูเขาไฟที่เดคคานของประเทศอินเดีย ก่อนจะถูกพัดพาไปตามแม่น้ำไปยังทุ่งลุ่มน้ำที่ซึ่งเหมืองที่ประเทศอินเดียขุดได้นั่นเอง ความมหัศจรรย์ของเพชรโฮปยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะมันยังสามารถเปล่งแสงสีแดงออกมาได้อีกด้วย โดยการเปล่งแสงและสีเข้มที่ผิดปกตินั้น จะเกิดขึ้นเมื่ออาบแสงอัลตราไวโอเลตคลื่นสั้น มันสามารถเปล่งแสงได้ดีในที่มืด สิ่งนี้ทำให้เกิดเป็นความสวยงามที่น่ากลัวเมื่อได้รู้เรื่องราวคำสาปของเพชรเม็ดนี้ การเปล่งแสงสีแดงนี้ก็ยังช่วยให้สามารถแยกออก ระหว่างเพชรเม็ดจริงและเพชรเม็ดปลอมได้อีกด้วย โดยเพชรเม็ดจริงจะเปล่งแสงสีแดง เนื่องจากมีส่วนประกอบของโบรอนและไนโตรเจน ซึ่งจะแตกต่างกับเพชรเม็ดปลอมที่ทำขึ้น ต่อให้ส่วนประกอบเป็นไปตามเพชรเม็ดจริงแค่ไหน ความพิเศษของเพชรโฮปก็ยังไม่สามารถเลียนแบบได้เลย ทั้งนี้ เพชรสีน้ำเงินยังปรากฏในภาพยนตร์ในตำนานอย่างไททานิกอีกด้วย โดยเพชรสีน้ำเงินเม็ดนี้ได้อยู่ในรูปแบบของสร้อยคอ โดยคู่หมั้นของโรสได้ให้เป็นของขวัญตอนอยู่บนเรือ เพชรสีน้ำเงินนี้ได้ชื่อว่า Heart of the Ocean ด้วยลักษณะทุกอย่างเป็นไปตามแบบของเพชรโฮป ผู้คนจึงให้ความสนใจแก่เพชรของโรสอย่างมาก จบลงไปแล้วกับอาถรรพ์คำสาปของ Hope Diamond ที่แอดมินนำมาฝาก ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน อยากจะดูเรื่องไหน แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ